วันจันทร์ที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2566ครับผมข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็นำพระที่เช่าหาบูชามาครับผมตามสนามพระเครื่องให้ท่านชมครับผมนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อขาวอนาโยผมนะ วัดถ้ำกองเพลครับผมเนี่ยเหรียญนี้ครับผมนะเนื้อทองแดงครับผมนะ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับผมนะวัดพระขาวผมนะจังหวัด อยุธยาครับผมตรงนี้ครับผมเนี่ยท่านชมดูครับผมนะเนี่ย นี้ก็หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่กับผมนะ จังหวัดสุพรรณบุรีครับผมตรงนี้ครับผมนะท่านชมดู เนี่ย ถ่ายทำทีเดียว3เหรียญเลยครับผมนี่เช่ามาหมดครับผมนะไม่มีฟรีครับผมตรงนี้ ไม่ได้แจกฟรีมาหรือทำบุญมาตรงนี้ครับผมเช่ามาจากสนามพระเครื่องพันล้านนี่ครับผมเนี่ยท่านชมดู นะถ้าท่านชื่นชอบสนใจบูชา ต้องการไปบูชาก็ แบ่งปันให้ทุกท่านครับผมตรงนี้ ประเดิมคนแรกก็ทีครับผมนะประเดิมขายได้คนแรกก็ทีครับผมนะ กราบบูชาคนแรกก็ที กับผมนะไป10 ปีไม่ขายไม่ได้เลยครับผมนะ ก็เป็นเรื่องตลกเหมือนกันนะ ยากนะถ้าเราเข้ามาวงการพระเครื่องเนี่ย อาชีพที่มหัศจรรย์เป็นเฉพาะบางคนครับผมนะเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงหน่อยนึง มีเงินทุนนะ คุณหมดเงินทุนกูก็ยุ่งนะแต่คุณเช่าอ่ะพระ ศึกษาเรียนรู้กันไปอย่างเงี้ยคุณก็ นะดูจาก YouTube Facebook เนี่ยเซียนไม่เซียนแล้วแต่คนจะขายพระแบบไหนก็แล้วแต่ คนที่จริงใจหน่อยซื่อสัตย์สุจริตคุณหน่อยเนี่ยแล้วก็มาเช่าหากัน พูดคุยกันตรงนี้ครับผมนะท่านชมดู เนี่ยเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะผมตรงนี้ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยผมด้านหลังท่านเนี่ยพ่อขาวเนี่ยผมนะ เนี่ย ก็ แล้วพระ นักปฏิบัติครับผมนะโอเคนะ เนี่ยขอเปลี่ยนไม่เงี้ยผมนะ ข้าพเจ้าดูไม่ออกเป็นพระแท้หรือพระเก๊ทั้ง3เหรียญนี่ครับผมนะท่านข้าพเจ้าเช่ามาหาบูชามา ชมดูก่อนผมตรงนี้ก่อน โอเคนะครับตรงนี้ ชมพ่อขาวด้านหลังก่อนของผมตรงนี้โอเคนะครับตรงนี้เนี่ย เหรียญเป็นอย่างเงี้ยผมหน้าเหรียญท่านเนี่ย วัดพระขาวจังหวัด อยุธยา 16 มีนา 40 ตรงนี้ ที่ลึกครบรอบ 84 ปีนี้ก็ผมนะท่านชมดู เนี่ยขอบเหรียญเป็นเงี้ยผมนะ เช่าช่วยซื้อมาอะไรมากันตรงนี้กับผมนะเนี่ย ซื้อมาเก็บไว้งี้ไม่ได้ผมนะพ่อมุ้ยกับผมตรงนี้ กราบขออภัยทุกท่านด้วยกับผมนะ ตรงนี้ครับผมนะเนี่ย เหรียญท่านเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นเหรียญแท้ผมนะ เนี่ย วัดหนองบัวทองครับผมอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนครับผมตรงนี้ โอ้พฤษภา27นี่ครับผมนะอาจจะเป็นมาใหม่ครับผมนะเนี่ย โอเคนะองค์นี้น่าจะเป็นพระแท้นะ ความเห็นส่วนตัวข้าพเจ้า เนี่ยโอเคนะผมตรงนี้ก็เช่ามา3 องค์ก็ เป็น100 บาทก็เพิ่งหลายร้อย100 200 300ผมนะ เหรียญละ100ก็300 บาทแล้วครับผมตรงนี้เห็นไหม หรือ3 องค์200ก็ได้จำไม่ได้จริงๆประมาณเอาข้าพเจ้าคิดเอาเล่นๆเอา เนี่ยใครไปบูชาก็ได้แบ่งปันไปตรงนี้ครับผมนะเห็นไหมล่ะ ข้าพเจ้าเนี่ยโอ้โหหมดเลยตอนนี้ไม่มีเหลือแล้ว อาจจะเป็นเหรียญแท้ผมตรงนี้ แต่พระย่อยครับผมนะเขาไม่ค่อยเล่นกันแต่เราก็ไปแฝงบูชาได้ เนี่ยท่านชมดูว่าผมนะเนี่ย เหรียญนี้สวยข้าพเจ้าชอบนะพ่อมุ้ยไปโดนไล่สุพรรณเนี่ยใกล้บ้านข้าพเจ้าเจ้าอยู่นครปฐมไง เนี่ยพ่อมุ้ยอ่ะเนี่ยอันดับหนึ่งข้าพเจ้าชอบเหรียญเล็กด้วยผมเนี่ย3 เหรียญข้าพเจ้าชอบนี้อันดับหนึ่งครับผมเนี่ย มีพระพุทธข้างบนด้วยอะไรด้วยผมนะ โอเคนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ พอขาวโอเคนะครับ ท่านชมพิจารณาดูครับผมนะ สนใจติดต่อได้ครับผมนะขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ